สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูความรักของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะเดินจากไปในสิ่งที่เขารักเห็นไหมครับ เปรียบเสมือนกับชาวราศีมังกรหลายท่านเลยว่าเหมือนกับตอนนี้ใครรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าเหมือนกับต้องเดินจากใครสักคนหนึ่งทั้งๆที่ยังรักอ่ะเพราะเหมือนกับไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าเราปลูกต้นไม้ไว้นานแล้วหมายความว่าเหมือนกับคุณทำสิ่งดีทิ้งสิ่งดีเอาไว้อะ ชั้นหนึ่งเหรียญใบนี้หมายความว่าเหมือนกับตัวคุณอาจจะจากกันไปก็จริงคุณสองคนอาจจะเลิกลากันไปหรือห่างไกลกันไปหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จริง แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับต่อให้นานเพียงใดเนี่ยคุณค่าทางจิตใจหรือหนึ่งเหรียญเนี่ยมันยังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่นั่นแหละ ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรนะครับความรักของคุณเนี่ย เหมือนคุณกำลังเดินตามเดินออกมาจากความสิ่งบางอย่างนะครับแต่คุณได้ทิ้งความรักเอาไว้ทิ้งสิ่งดีเอาไว้ในหัวใจของคนที่คุณรักนั่นแหละ ก็เลยทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับเขามักจะเห็นค่าตอนที่คุณเดินจากไปเสมอเลยเขามักจะเหมือนกับมองเห็นคุณนะครับหรือว่าเห็นสิ่งดีคุณเนี่ยตอนที่คุณปล่อยวางตอนที่คุณคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วตอนที่คุณเดินจากไปแล้วก็มี ก็เลยทำนายไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้หมายความว่าคนรักของคุณหรือความรักของชาวราศีมังกรหรือท่านเดือนกันยายนเนี่ยมีสิ่งดีที่กำลังจะเข้ามาหรือใครที่เหมือนกับมีปัญหาความรักเนี่ยคนรักของคุณยังเห็นคุณค่ายังเห็นความดีนะครับยังเห็นความจริงใจของเราอยู่ยังเห็นความรักของเราอยู่ แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าไพ่เดทนะครับเหมือนกับการที่เหมือนกับตอนนี้คนรักของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอะ ไพ่เดทที่หมายความว่าเขาไม่กลับมาเพราะเหมือนกับอาจจะมีเป็นสิ่งบางอย่างที่ ทิ้งกันไปเลิกกันไปนะครับอาจจะเหมือนกับเลิกกันด้วยอารมณ์เลิกกันด้วยการที่เหมือนกับไม่ชัดเจนอาจจะเหมือนกับคนที่เคยดีต่อกันเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับเคยมีสิ่งดีด้วยกันมาเนี่ยเคยมาหาเคยมาเจอกันเคยรักกันเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปอะไพ่เดทที่นี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการที่ บอกเลิกบอกลากันไปนะครับหรือถูกทิ้งหรืออาจจะเหมือนกับมีคนอื่นแต่เห็นไหมครับพอคุณออกมาเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนกับตัวตนของเราหรือหัวใจของเราเนี่ยมันเหมือนกับทิ้งไว้ตรงนี้ ทิ้งไว้ตรงตรงนี้ของให้เขาเห็นนั่นแหละ เหมือนกับคุณสองคนไม่อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วอะแต่ความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆที่เคยมีแก่กันเนี่ยมันยังคงอยู่คำว่ารักที่คุณเคยให้ความคิดถึงนะครับอะไรต่างๆที่คุณเคยทำเนี่ยมันเหมือนกับไพ่เดทกับไพ่หนึ่งเหรียญน่ะเหมือนกับไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของกันและกันน่ะ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรคนรักคุณยังเหมือนกับอาจจะเห็นสิ่งดีแต่อาจจะเหมือนกับเป็นไพ่เดทอะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในตอนนี้อาจจะเหมือนกับไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยรักเคยรู้จักคนที่เคยเห็นคุณค่าเลยในวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ออกมาเราไม่เลิกเนี่ยเขาก็ไม่เห็นค่าเราอะ ไพ่เดทในที่นี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรถ้าเกิดคุณมีปัญหาคนที่คุณรักเนี่ยเขายังกลับมาเห็นคุณค่ายังกลับมาเห็นความสนใจคุณอยู่นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The World นะครับ The World ที่นี่คือหมายความว่าคนของคุณเนี่ยมักจะเหมือนกับต้องให้คุณเนี่ยหลุดพ้นก่อน ถึงจะคิดได้วันวันที่เราหลุดพ้นเนี่ยในวันที่เราเหมือนกับ The World เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนี่ย นะครับเขาเพิ่งจะกลับมา Death กับหนึ่งเหรียญน่ะเขาเพิ่งกลับมาจากความเลิกกันการบอกเลิกบอกลากันไปเนี่ยนะครับเพิ่งกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เพิ่งกลับมาคิดได้ว่าเรามีค่ามากกว่านั้นน่ะ ไพ่ใบนี้ก็จะทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าคนของคุณเนี่ยมักกลับมาแบบนี้ กลับมาวันที่คุณหลุดพ้นกลับมาในวันที่คุณเนี่ยไปละกลับมาในวันที่คุณเหมือนกับทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้วอะ ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าไพ่ The World หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรให้ในกันยายนเนี่ยคือดวงแห่งการที่เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ การหลุดพ้นการเกิดใหม่นะครับการที่เหมือนกับออกมาจากโลกใบนั้นที่ไม่ใช่ที่ของเราอะกลับมาอยู่ในโลกของตัวเอง กลับมาถอยออกมานะครับมาอยู่ในที่ของเรา ตรงที่ที่ไม่มีใครให้เกาะตรงที่เราเคยอยู่คนเดียวได้ เคยมีความสุข ฉันไพ่ The World ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์เริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นกับตัวเองก็ได้ เริ่มต้นสิ่งดีก็ได้นะครับหรือ The World หมายความว่าเราอาจจะทำเต็มที่ไปแล้วในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ เลิกไปเปลี่ยนแปลงไปอ่ะพยายามเปลี่ยนโลกใบนี้แล้วพยายามเปลี่ยนเขาแล้วพยายามเปลี่ยนตัวเองก็แล้วนะครับแต่สุดท้ายเปลี่ยนเท่าไหร่เนี่ยก็เหมือนกับทำดีสุดแล้วทำทุกวิถีทางแล้วอะก็ต้องยอม Death ก็ต้องยอมปล่อยนะครับแม้กระทั่ง Death ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนตายทั้งเป็นเลยเจ็บเจียนตายเลยหรือเสียใจมากๆเลยถ้าเกิดต้องเลิกกันนะ แต่ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือหมายความว่าเหมือนเราทำเต็มที่แล้วอะต่อให้เรา ทำยังไงก็ตามเราก็แพ้อยู่ดีอะนะครับไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าคนรักของคุณเนี่ย ขึ้นมาว่าห้าไม้เท้าหรือ Five of Wands เขามักจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาต่อสู้เพื่อคุณเนี่ยกลับมาพยายามเพื่อคุณเนี่ยตอนที่คุณเนี่ยเริ่มเป็นห้าไม้เท้าแล้วเริ่มเหมือนกับไม่อยากจะทำแล้วเริ่มไม่อยากจะต่อสู้เริ่มเหมือนกับสู้จนหมดแรงแล้วอะ ห้าไม้เท้าที่นี่ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าเหมือนกับคุณเนี่ยไม่ได้หมดรักนะ ทำนายว่าไม่ได้หมดรักนะแต่เหมือนกับหมดแรงที่ต้องต่อสู้มานานหมดแรงที่ต้องทำมายามมานานเนี่ย ห้าไม้เท้าก็เลยเหมือนกับอาจจะเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวหรือความไม่เข้าใจกันความไม่ชัดเจนกันน่ะที่ชาวราศีมังกรต่อสู้มาตลอดเวลาเลยทำเพื่อคนที่คุณรักพยายามทำดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่สุดท้ายก็แพ้คนอื่นสุดท้ายก็แพ้ห้าไม้เท้าอ่ะสุดท้ายก็แพ้เขาอยู่ดีสุดท้ายเขาก็มองว่าเราก็เป็นแค่คนดีแต่เขาไม่ได้รักอ่ะ ห้าไม้เท้าที่ก็เลยเหมือนกับชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าต่อสู้เพื่อเราบ้างไหมเห็นคุณค่าเพื่อเราบ้างไหมพยายามทำเพื่อเราบ้างไหมถ้าเกิดรักกันจริงถ้าเกิดเราดีพอเนี่ยนะครับเขาจะทำเพื่อเราบ้างหรือเปล่า ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกินห้าเดือนไม่เกินสี่เดือนเนี่ยจะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือหนึ่งเหรียญกับ The World ครับ หมายความว่าคุณทิ้งทิ้งสิ่งดีไว้แล้วไม่พอแต่เหมือนกับเขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลิกลาคนรักไปไม่เกิน สี่ห้า เดือนแล้วคุณถอยออกมาที่ของตัวเองเนี่ยหรือปล่อยเขาไปเนี่ยนะครับคิดว่าเออปล่อยเขาไปตามธรรมชาติปล่อยไปตามตาม The World ตามหมายความว่าตามให้โลกของตามเวลาตามของเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรตามดวงตามโชคชะตาตามเวรตามกรรมเนี่ยพอเราปล่อยไปแบบนั้นเนี่ยไพ่ The Hermit เข้ามาหมายความว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยกลับมาตามหาคุณกลับมานั่งแอบมองแอบส่องกลับมานั่งคิดถึงคุณครับ ฉะนั้น The Hermit ที่นี่หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับ The Hermit เลย มักจะเหมือนกับไปไกลๆก่อนห่างไกลกันก่อนนะครับหรืออาจจะเหมือนกับเลิกรากันไปก่อนไม่เข้าใจกันไปก่อน เปลี่ยนแปลงไปก่อนเห็นไหมครับทิ้งเราไปก่อนหรือทะเลาะกับเราไม่ชัดเจนกับเราก่อนแต่ The Hermit พอเราจะออกมาแล้วพอเราจะหลุดพ้นแล้วเนี่ยเขากลับมา The Hermit หมายความว่าเขากลับมานั่งตามหาคุณ ก็เลยนะว่าคนรักของชาวราศีมังกรมีการที่เหมือนกับเขากลับมาตามหากลับมาคิดถึงคุณถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน สี่ถึงห้า เดือนนั่นเองนะครับเพราะ The Hermit หมายความว่าเขาคิดถึงคุณคิดถึงแสงสว่างของเขาอะคิดถึงสิ่งดี The Hermit เห็นไหมครับชุดสีขาวคิดถึงผลบุญคิดถึงสิ่งดีที่ชาวราศีมังกรกับเขาเนี่ยทำดีร่วมกันมาสร้างครอบครัวกันมาแต่งงานมีลูกกันมาฉะนั้นชาวราศีมังกรอาจจะมีการช่วยเหลือเขาเรื่องเงิน หรืออาจจะใส่ใจเขานะครับคิดจะสร้างครอบครัวหรือทำให้เขาเนี่ยมีความสุขที่สุดอะเช่นเหมือนกับเราอาจจะมียอมเป็นทุกข์ยอมโดนเขาว่าด่าว่าไม่ดีนะครับยอมโดนเขาด่าโดนเขาว่าหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเราเหนื่อยอะแต่คุณก็พยายามทำเต็มที่เลยนะให้เขามีความสุขให้เขายิ้มได้เนี่ยก็พอแล้วอะก็จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาคิดถึงคุณกลับมานึกถึงคุณ แต่เกิดใครเลิกรากับคนรักไป The Hermit เข้ามากับไพ่สี่ถ้วยครับ เลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีเนี่ย ผมทำนายแบบนี้ว่าอาจจะมีการไม่ยอมไม่ยอมคุยไม่ยอมพูดนะครับอาจจะเหมือนคนเลิกรากันไปเกินหนึ่งปีแล้วนะครับไม่อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วแต่ The Hermit เข้ามากับไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าเป็นการที่เหมือนกับยังอยู่ในความทรงจำดีๆยังคิดถึงคุณอยู่นะครับยังเหมือนกับมองเห็นคุณค่ามองเห็นสิ่งดีของชาวราศีมังกรอยู่แต่เหมือนกับสี่ถ้วยไปนี่หมายความว่าคุณไม่กลับไปแล้วหรือเขาไม่กลับมาแล้ว เช่น Four of Cups ไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราไปเกินหนึ่งปีเนี่ยชาวราศีมังกรอาจจะเหมือนกับมีการเริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นความสุขถอยมาอยู่ในที่ของเรานะครับ ถอยมาอยู่ในที่ของเรากลับมาอยู่ในที่ของเราถอยมาอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอดอะนะครับเพราะทำเต็มที่เพราะทำดีสุดแล้วอะ ก็เลยทำนายว่าพอเราเลิกราใครไปเกินหนึ่งปีเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะไม่คนที่ออกมาเองไม่ยอมกลับไปเจ็บปวดไม่ยอมกลับไปเสียใจอีกเพราะ The Hermit เข้ามานะครับแล้วก็หนึ่งเหรียญน่ะ ถ้าเราเดินออกมาไกลจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆความสัมพันธ์ที่มันทำดีที่สุดแล้วอะแล้วมันไม่ได้อะไรแล้วมันเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เนี่ยนะครับเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปอีก ชั้นสี่ถ้วยหมายความว่าผมทำนายแบบนี้เลยนะว่าถ้าเกิดใครเลิกราไปเกินหนึ่งปีเขาไม่กลับมาแล้วหรือคุณอาจจะไม่กลับไปแล้วหรือคุณสองคนจะมีการไม่คุยกันแล้วบล็อกกันไปแล้วเลิกรากันไปแล้วแล้วคุณมีความสุขแล้วคุณเลิกแล้วนะครับเพราะคุณสามารถกลับมาอยู่ที่ของเราได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเห็นคุณค่าเราได้เพราะคุณทิ้งความรักทิ้งสิ่งดีไว้ในหัวใจของเขาแล้วแหละถ้าเกิดเขารักเราจริงเห็นคุณค่าเราจริงเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าเขาจะพยายามต่อสู้เหมือนกับที่เราต่อสู้เพื่อเขามาตลอดเหมือนที่เราพยายามทำเพื่อเขามาตลอดที่คบกันมานั่นเอง ก็เลยทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราไปเกินหนึ่งปีทำนายว่ามีคนเข้ามาเริ่มต้นความรัก ใครหลายคนจะคบกับชาวสีธาตุไฟนะครับหรือธาตุดินหรือชาวต่างชาติหรือคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะ ซึ่งไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะคบคนที่เหมือนกับมีความสุขคบเจอเนื้อคู่พบเจอความรักที่เหมือนกับเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับมีปัญหาคนรักเนี่ยก็จะกลับมาเป็นเหมือนกับหนึ่งเหรียญนะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาคืนดีกันกลับมาเริ่มต้นกันกลับมาเป็นเหมือนกับขอโทษกันแล้วกันนะเพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับไพ่สี่ถ้วย เข้าใจแล้วว่าชาวราศีมังกรไม่ใช่คนทั่วๆไปที่เขาจะเหมือนกับทำร้ายนะครับทำให้คุณเจ็บบ่อยๆได้นะครับเพราะยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่งเสียใจเนี่ยมันก็ยิ่งไกลห่างยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆฉันให้ใบต่อมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็การแนะนำในเดือนกันยายน ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Sun นะครับทำนายแบบนี้ว่าที่เขากลับมาถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน สี่ห้า เดือนเนี่ยที่เขากลับมาไพ่ The Sun เนี่ยตอนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์หรือมีคนอื่นนะครับหรือมองว่าคุณเนี่ยทนต่อเขาได้นะครับมองว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่ที่เขากลับมาเนี่ยไพ่ The Sun ครับทำนายว่าคนรักของคุณไม่ว่าจะเลิกลาไปนานแค่ไหนหรือมีปัญหากันและกัน จะมีการ The Sun หมายความว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่คุณทำอ่ะวันนั้นเขาจะคิดว่าคุณทำไม่ดีเขาจะคิดว่าคุณดีไม่พอแต่ The Sun หมายความว่าเขาเข้าใจเลยว่าคุณคือคนที่คอยห่วงใยดูแลเขาและหนึ่งเหรียญหมายความว่าคอยที่เหมือนกับ support เขามาตลอดทำสิ่งที่ดีที่สุดให้เขามาตลอดเข้าใจเขามาตลอดคือความสุขนะครับ The World The Sun เห็นไหมครับคือการเกิดใหม่การโลกใบใหม่ของเขาเลยอ่ะคุณคือโลกของเขาคุณคือความรักคุณคือหัวใจของเขาอ่ะ ผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้คือหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกิน สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยเธอคือหัวใจของฉันน่ะคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักและคนรักก็อยากจะบอกคุณเหมือนกันนะว่าเราคือหัวใจของกันและกันเธอคือหัวใจของฉันน่ะคุณอยากจะบอกรักกันประมาณนี้เพียงแต่ว่าหมายความว่าอาจจะไม่ได้บอกรักกันตอนที่ รักตอนที่ทะเลาะตอนที่ไม่เข้าใจกันตอนที่มีคนอื่นตอนที่ห่างไกลกันแต่ทุกครั้งที่เลิกกันไปหรือเลิกจากลากันไปไม่เกิน สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยก็จะกลับมารักกลับมาเข้าใจ กลับมาคืนดีกลับมาเป็นเหมือนกับเห็นคุณค่ากันและกันนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน หนึ่งปีแล้วเนี่ย The Sun ใบนี้หมายความว่าการหลุดพ้นไปเจอสิ่งที่ดีกว่าการหลุดพ้นการเจอความรักความเข้าใจเจอโลกใบใหม่เจอสิ่งที่เราอยู่ในที่ของเราได้อะไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดไม่ต้องกลับไปเสียใจไม่ต้องกลับไปทำดีแต่ไม่มีที่อยู่แล้ว ก็เลยทำนายไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนดีแต่ไม่มีที่อยู่อะนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในที่ของเราหลุดพ้นจากมันแล้วออกมาอยู่ที่ของเราแล้วออกมาจากที่ที่มันไม่ใช่ของเราเพราะเราทำดีที่สุดแล้วอะ ไพ่แบบนี้เลยนะครับใครเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีคือแบบนี้นะครับคือไม่กลับมาแล้วหลุดพ้นแล้วไปเจอสิ่งดีๆแล้วนะครับจากนี้เป็นต้นไปขออวยพรด้วย ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าอัศวินถือถ้วยนะครับหรือว่า Knight of Cups ไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรเดือนกันยายนเป็นต้นไปว่าสิ่งดีๆที่คุณเคยทำเคยรักกันเนี่ยไม่ว่าจะเลิกลากับกันไปนะเลิกลากันไปนะหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับหรือว่าเลิกลากันไปนานแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าความรักสิ่งดีเนี่ยกำลังจะเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันจบไปสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่มันเลิกลากับเราไปสิ่งที่มันตายไปจากเรานั่นเองครับเพื่อเกิดใหม่ แต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกินหนึ่งปีนะครับไม่เกินห้าเดือนไม่เกินสี่เดือนเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมาใส่ใจเขายังอยากจะบอกคุณว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะเขาอาจจะกลับมาเหมือนกับขอความช่วยเหลือก่อนอาจจะเป็นการกลับมาขอพึ่งพาขอพึ่งใบบุญนะครับหรือขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับหรืออยากจะพูดว่าขอโทษคุณนั่นแหละนะครับเพราะวันที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดดีๆเขาจะทำร้ายคุณหนักมากจนคุณเดินออกไปไกลแล้วจนคุณคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วอะ แต่พอเขากลับมาเนี่ยคุณคงจะบอกเขาเหมือนกันว่าขอบคุณนะที่เธอกลับมาขอบคุณนะที่เธอเห็นคุณค่า ไม่ว่าจะเลิกรากันไปเกินหนึ่งปีหรือไม่เกินก็ตามนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Page of Cups นะครับหรือเด็กถือถ้วย อันนี้คือไพ่ของการแนะนำแล้วถ้าเกิดใครคิดว่ายังรักเขาอยู่นะครับยังเห็นคุณค่ากันยังคิดว่าเริ่มต้นกันใหม่ได้เนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยหมายความว่าลองให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายดูนะครับเพราะเด็กถือถ้วยคือการเปลี่ยนแปลงความรักการให้โอกาสกันนะครับอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจแทบจะจะขาดอะแทบจะทนไม่ไหวแล้วอะเด็กถือถ้วยหมายความว่าอาจจะลองให้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาก็ได้ว่าเธอยังคงจะทิ้งกันอยู่ไหมเธอยังคงจะเห็นคุณค่าอยู่ไหมเธอยังจะคงรักกันอยู่ไหมถ้าหากวันนั้นเนี่ยเราพูดว่ารักกันถ้าหากวันนั้นเราทำดีที่สุดถ้าหากเราพูดว่าเรารักเราขอโทษนะครับถ้าหากวันนี้เราพูดว่าเรารักเราขอโทษเธอเธอจะกลับมาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับเลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีเนี่ย เด็กถือถ้วยคือไพ่ของการแนะนำคือการให้โอกาสตัวเองนะครับการเปลี่ยนแปลงตัวเองการรักตัวเองการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองควรจะเลือกนะครับควรจะเลือกคนที่เข้ามาดูแลรักษาจิตใจเราการเริ่มต้นความรักใหม่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาขอทำนายแบบนี้เลยนะครับและไพ่แนะนำคือการเหมือนกับควรจะเลือกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเอาความเจ็บปวดความเสียใจความร้องไห้นะครับความตายที่เราเจอเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงเป็นให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นมีแรงผลักดันมากขึ้นนะครับให้ตัวเองเหมือนกับพัฒนามากขึ้นและไม่ว่าจะตามนานแค่ไหนก็ตามคนรักของคุณก็จะเห็นคุณค่าคุณไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามจะกลับมาเสียดายคุณนั่นแหละ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับ คือบทสู่ความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านได้ว่าสิบไม้เท้าหรือ Ten of Wands น่ะ ใครหลายคนจะเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยไม่ได้หมดรัก แต่หมดแรงแล้วที่มีน้ำตาแต่หมดแรงแล้วที่ทนมานานหมดแรงแล้วที่ถูกทำร้ายร้องไห้นะครับเพราะรักใครสักคนหนึ่งมากๆอ่ะ สิบไม้เท้าคือเหมือนคนที่เหมือนกับไปเจ็บไกลๆไปเสียใจไกลๆดีกว่าร้องไห้เสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆนั่นเองอย่ากลับมาในวันที่สายเกินไปใครหลายคนจะบอกแบบนั้นเพราะเขาจะกลับมานะครับในวันที่สายเกินไปเสมอเลยคนรักของชาวราศีมังกรมักเป็นอย่างเงี้ยพอจะเสียคุณไปพอคุณไม่รอแล้วพอคุณจะเดินออกไปแล้วเขาจะกลับมาตาม ฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ Knight of Wands นะครับหรืออัศวินถือไม้เท้านะครับเขามักจะเป็นคนที่เหมือนกับเวลาเขามีคุณเนี่ยทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเขาเองก็เจ็บนะเขาเองก็เดือดร้อนนะเขาเองก็มีปัญหานะแต่เพียงแต่คนคนนี้ยังไม่ถึงขั้นแบบร้อนมากพอยังไม่ถึงขั้นเจ็บตัวมากพอต้องรอให้เขาเหมือนกับเจอปัญหาหนักๆหรือไปไม่รอดอ่ะนะครับหรือไฟเต็มตัวแบบนี้เห็นไหมครับถึงจะขี่ม้ากลับมาหาคุณถึงจะเข้าใจคุณถึงจะยอมแพ้คุณน่ะถึงจะยอมกลับมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยตอนทำอาจจะไม่ได้คิดอะไร นะครับแต่พอเจ็บปวดเสียใจเนี่ยมาคิดถึงเรามารักเราอีกแล้ว ไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับ The Judgment ครับ ทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกิน สี่ห้า เดือนนะครับสี่ดาบด้วย นะครับ สี่ถึงห้า เดือนทำนายว่าควรจะให้โอกาสเขาควร The Judgment น่ะจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อจะมีการกลับมาขอโทษกลับมาปรับความเข้าใจกันนะครับหรืออาจจะเริ่มจากการพูดคุยกันก่อนชาวราศีมังกรท่านเป็นแบบนี้อาจจะมาดูดวงเพิ่มนะครับแนะนำแบบนั้นเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือใบสุดท้ายครับ ไพ่ Nine of Pentacles ไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาจะเข้าใจคุณครับ ว่าคุณเนี่ยคือไพ่เก้าเหรียญคือคนหนึ่งที่เหมือนกับไม่ใช่คนที่หาได้ตามทั่วไปนะคือผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่รักเขามากหรือคนที่มีค่าที่สุดหรือเธอคือหัวใจของเขาอะหรือเธอคือหัวใจของกันและกันนั่นเอง ชั้นไพ่ไปสุดท้ายเป็นไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีมังกรว่า Sleeping Beauty คุณเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับรับหลับนะครับนอนหลับนะครับเจ้าหญิงนิทราอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ฝันถึงคนรักอะแล้วคนรักไม่กลับมาแต่พอเราหลับตาไปแล้วพอนอนนอนหลับเราคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วเนี่ยเขากลับมาบอกรักคุณเขากลับมารักคุณน่ะ ฉะนั้น Sleeping Beauty หมายความว่าคุณเป็นคนที่สวยงามนะครับ ตามหารักแท้อยู่จะพบเจอรักแท้ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วอะนะครับเพียงแต่ว่าคุณเนี่ย นะครับอยากจะกลับไปเจอคนรักที่เขาทำร้ายคุณให้แอปเปิลอาบยาพิษคุณหรือเปล่าหรือคุณอยากจะเหมือนกับเป็นผู้หญิงคนที่รอคอยรักแท้ดีกว่าอดทนหน่อยเจ็บหน่อยเสียใจหน่อยถ้าความรักครั้งนี้มันจบไปเนี่ยแต่อย่างน้อยเราก็เหมือนกับให้ด้วยรักแท้แหละเหมือนเจ้าหญิงนิทราเนี่ยแหละที่รอคอยเจ้าชายสักคนหนึ่งเจ้าหญิงสักคนหนึ่งรักแท้ของเขาสักคนหนึ่งเนี่ยแหละที่จะกลับมาจุมพิตที่จะกลับมารักกันนะครับที่จะกลับมาเป็นหัวใจของกันและกัน นั่นเอง คุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขานะครับผมหรือว่าทำตามที่ผมพูดไปตะกี้นี้ก็ได้นะครับก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ